Fuck.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตันหยงจะมาทำ haul ของ shein โดยเจ้า shein เนี่ยนะคะ จะเป็นเว็บขายเสื้อผ้าออนไลน์นะคะ ที่มีแค่ออนไลน์เท่านั้นเนาะ มี 2 ช่องทางในการสั่งซื้อก็คือทางแอปพลิเคชันกับเว็บไซต์นะ อันนี้ตันหยงก็จะสะดวกใช้ในแอปพลิเคชันมากกว่า มันเป็นแบรนด์นำเข้าเนาะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือส่งมาจากจีนนั่นเอง ระยะเวลารอของมันก็เลยอาจจะช้านิดนึง ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่รีบใช้เสื้อผ้าเนาะ แต่คือตันหยงจะบอกว่าตันหยงชอบ SHEIN มากตรงที่ว่าแบบเสื้อผ้าเขาเป็นสไตล์สายฝอนะ แล้วก็ราคาถูกราคาแบบจับต้องได้ แล้วเนี้ยตันหยงก็จะคัดมาแต่เสื้อผ้าที่ราคา 100xx นั่นเองก็คือราคาไม่ถึง 200 บาทนะคะทุกคน try on ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าตันหยงก็เพิ่งซื้อมาแล้วก็แกะออกจากห่อมาแขวนเมื่อตะกี้นี้เองเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือใส่ไม่ได้อะไรยังไง หลักการสั่งซื้อของในแอปนะตันหยงก็จะดูรีวิว มันจะมีรีวิวให้ดูอยู่ แล้วก็บอกว่าแบบมีคนซื้อทั้งหมดกี่คน สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะเป็นรีวิวที่ดูแค่มีรูปภาพก็ได้ จะได้ดูไว้ว่าเสื้อตัวนี้นะ ของจริงมันเป็นอย่างนี้นะ มันเหมือนกับที่แบบเขาใส่หรือเปล่า ก็จะช่วยมากๆเลยนะ จะได้ไม่โดนแกงในแอปเขาก็คือมีให้ดูไซส์ได้แบบละเอียดยิบเลย สามารถเลือกดูได้ทั้งแบบเป็นเซนติเมตรหรือว่าเป็นนิ้วก็ได้เนาะ เสื้อแต่ละแบบเนี่ยไซส์มันจะไม่เหมือนกัน แนะนำให้ว่ากดสั่งแบบไหนให้ดูไซส์ของแบบนั้นไปด้วยนะ S ของอันนี้ก็อาจจะเท่ากับ XS ของอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ เอาไปก็คือไปดูแบบแรกเลยแล้วกันเนาะ แบบแรกก็คือตัวนี้นะคะทุกคน นี่เป็นเสื้อแบบเป็นเสื้อแขนผีเสื้อนะคะ แล้วข้างหลังก็เป็นแบบผูกได้แบบนี้ คือตันหยงว่าชอบอะไรที่มันแบบ adapt ได้ไม่ว่าจะเป็นยางยืดหรือว่าเป็นแบบผูกๆ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องตัวเล็กเกินก็อาจจะทำให้ใส่ได้ไม่พอดี โดยส่วนตัวที่ชอบตัวนี้เพราะว่ากำลังอยากได้เสื้อสีขาว plain ๆน่ารักน่ารักไปทะเล แล้วตัวนี้มันด้วยความผูกหลังมันก็จะมีความเซ็กซี่นิดๆผ้าค่อนข้างบางนิดนึงนะ รู้สึกได้ว่าถ้าใส่ชุดชั้นในสีดำกับอกสีดำเนี่ยอันนี้อาจจะเห็นชัด ก็แนะนำให้ใส่เป็นสีขาวหรือสีเนื้อไปเลยน่าจะ work กว่าเนาะ ส่วนผ้าก็คือนิ่มๆดีนะคะ ไม่แข็ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงนะคะ เรียบร้อยแล้วน่ารักมากๆเลยเพื่อนๆดูสิ คือน่ารักจริง ใส่กับกางเกงเอวสูงก็คือโอเคเลยนะ ถึงมันจะบางแต่มันก็ไม่ได้แบบบางมากขนาดนั้นนะข้างหลังก็จะเป็นผูกโบแบบปรับตามใจเราได้เลยนะ คือมีความน่ารักมากตัวนี้คุ้มค่ามาก ตัวนี้ตันหยงได้มามันลดแล้วนะ ลดเหลือ 109 บาทนะคะ แต่ตันหยงใส่โค้ดลดเพิ่มเหลือ 91 บาท คือถูกมาก ถูกมากทุกคน อันนี้ไม่ใช่แค่อยู่ในงบ 200 นะ คือไม่ถึง 100 บาทด้วยซ้ำนะ ไปค่ะไปที่ตัวถัดไปกันดีกว่า ตัวนี้มันเปรี้ยวเยี่ยวราดมากทุกคน ถ้าแม่เห็นแม่ก็จะตี ถ้าแฟนเห็นแฟนก็จะตบได้เลยนะ มันมีแค่นี้เลยทุกคน มันเป็นเสื้อนะ มันเป็นเสื้อแบบผ้าที่เอามาแปะแปะไว้เฉยๆเลยอะมันเหมาะกับการไปทะเลมาก แล้วคือเห็นในแบบอะในแบบมันสวยมากจริงๆ คือเห็นแล้วแบบน่ารัก ก็เลยต้องเอามาลองสักหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็ราคาเท่ากับตัวนี้เลย ลดโค้ดแล้วก็เหลือ 91 บาทเหมือนกันนะ น่ารักมาก เดี๋ยวมาลองดูกันเลยว่ามันจะโปหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าสายมันค่อนข้างยาวไปนิดนึงนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะใส่ได้ไหมเนาะ เรียบร้อยแล้ว เห็นสายยาวแต่คือเหมือนเขาออกแบบมาได้พอดีนะ เหมือนเขาต้องการให้แบบสายยาวเพราะว่ามันจะดึงลงมาถึงข้างล่างแล้วเราค่อยผูกโบข้างหลังเนี่ย เอ้ยว่ะมันพอดีว่ะ มันไม่ได้แย่นะ ผ้าก็คือไม่บางเลยเนี่ยไอตัวผ้าตรงนี้คือมันเย็บมา2ชั้นนะใส่ซิลิโคนสีอะไรก็ได้ ไม่เห็นแน่นอน นี่แล้วข้างหลังก็คือยั่วๆเลยจ้า ข้างหลังก็คือเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยนะทุกคนดูดิ
Need a hand to hold tight. Don't need a love.
คือเหมือนจะโป๊แต่ก็ยังไม่โป๊นะก็ไม่ได้หลุดอะไรนะเหมาะกับไปทะเลมากๆเลยนะตัวนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะ ไปค่ะเดี๋ยวไปที่ตัวต่อไปกันดีกว่าตัวต่อไปก็ยังคงอยู่กับสีขาวนะตัวนี้น่ารักมากมีความแบบกุยกรายมากคือตัวเนี้ยมันฮิตมากใน SHEIN เนาะแต่ว่าสีที่ฮิตจะเป็นสีเขียวแต่ตันหยงไม่อยากเหมือนคนอื่นก็เลยสั่งสีขาวมาแล้วรู้สึกว่าคิดว่าน่าจะใส่ได้บ่อยกว่าถ้าราคาในเว็บอะมันจะอยู่ที่240 บาทนะแต่ตันหยงใช้โค้ดลดก็ยังเหลือ199แล้วทุกคนก็คือยังอยู่ในงบอยู่เนาะแผ่นเสื้อยาวมากอลังการยังยืดแบบดีมากอลังการงานสร้างมากส่วนผ้าเขาอะค่ะจะเป็นแบบเนี้ยคือผ้าไม่เรียบอะมันจะมี texture อะก็คือไม่ต้องรีดเลยนี่แหละคือสิ่งที่ตันหยงชอบนะคะไม่ชอบรีดผ้านั่นเอง เรียบร้อยโอ้ยน่ารักมากเลยดูดิเห็นป่ะมีความแบบเห็นอลังการงานสร้างมากไม่หลุดนะไม่ได้หลวมอะไรใส่ได้พอดีเลยข้างหลังก็แบบจำเล็กๆเบาๆผ้าก็คือใส่สบายนะมีความนิ่มๆโอเคค่ะไปที่ตัวถัดไปกันเลยจะเริ่มขยับไม่ใช่สีขาวแหละอันนี้จะเป็นสีครีมละเริ่มรู้สึกว่าสั่งสีขาวมาเยอะเกินไปต่อไปจะเป็นตัวนี้น้องสีครีมน่ารักมากคือมีความแบบเป็นปอมๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยชอบมากเลยตอนแกะมาเห็นก็คือนี่สายเขามีที่ปรับแบบนี้ให้ด้วยก็คือคนจะไหล่กว้างไหล่สั้นอะไรยังไงแค่ไหนก็ปรับตามสะดวกเลยนะคะสองข้างผ้ามีความหนาอยู่ก็คือข้างในมีซับในให้ด้วยสีขาวนะคะแล้วก็เป็นยางยืดอย่างนี้แต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยอาจจะต้องรีดนิดนึงถ้าไม่รีดแล้วมันจะแบบยับยับหน่อยเอ๊ะหรือมันก็เป็นสไตล์ได้อยู่นะเพราะเราก็ขี้เกียจรีด <laughs> โอเคเดี๋ยวมาลองดูตัวนี้กันนะว่าจะใส่แล้วเป็นยังไงนะคะทุกคน เรียบร้อยน่ารักมากเลยอะความแบบเป็นปอมปอมน้อยเสื้อมันดูพองๆตรงเนี้ยทำให้แบบเอวเรารู้สึกว่าเฮ้ยเอวมันคอดเอวมันเล็กอาจจะต้องมีพองๆสักจุดหนึ่งไม่ตรงนี้ก็คือเป็นแขนพองอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราดูแบบดูตัวเล็กลงแต่ถ้าไม่ใช่พองทั้งตัวนะถ้าพองทั้งตัวนี่คือดูอ้วนเลยอย่าน้องควรค่ามากตัวนี้เหลือ149 บาทแต่ว่าตันหยงอ่ะใช้โค้ดเหลือ124 บาทนะคะก็คือร้อยนิดๆอ่ะคุ้มค่านะรู้สึกว่ามันน่ารักมากเลยใช่ไหมอ่ะเราคิดไปเองปะมันน่ารักจริงๆนะ ไปที่ตัวถัดไปกันดีกว่า อันนี้เริ่มขยับมามีดอกไม้ มีดอกไม้น่ารักกรุบๆนะคะ ตัวนี้ตันหยงเลือกมาเพราะว่าลายของน้องเขาเลยนะ เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆเนี่ย คือลายผ้าน่ารักมากมากมากกอไก่ล้านตัว แล้วพื้นเนี่ยนิ่มมาก แต่ว่าอันนี้เริ่มกลัวแล้วพอแกะออกมาจากถุงแล้วรู้สึกว่าตัวน้องมันจะใหญ่ๆนิดนึงนะ เดี๋ยวต้องลองใส่ดูว่าจะพอดีไหม แต่ชอบ detail ความผ้าแล้วก็ความกระเปาะตรงอกอย่างเงี้ยมันกำลังฮิตๆเลยอะสายฝอตัวนี้ก็109 บาทเหมือนกันใส่โค้ดเหลือ91 บาทนะคะ เรียบร้อยแล้วก็เป็นอย่างที่คิดจริงๆก็คือมีความหลวมนิดๆนะคงต้องไปเย็บเข้านิดนึงแต่ยอมให้อภัยในความน่ารักของลายดูดิมันใส่ง่ายมากอะคิดอะไรไม่ออกก็คือหยิบใส่ออกจากบ้านได้เลยไปห้างไปอะไรใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือจะใส่ไปเที่ยวก็สวยอยู่คือมันยังมีความฝอแล้วก็มี detail ไม่ได้ดูแบบธรรมดาจนเกินไปแล้วคือชอบความที่คอกว้างคอปาดหรืออย่างเงี้ยจะทำให้เราดูผอมเข้าไปอีกนะคะ
In the summer in this beach house. 'Cause I
ไปค่ะไปที่ตัวถัดไปกันดีกว่าต่อไปเริ่มขยับมามีสีสันแล้วนะต่อไปเป็นสีเหลืองตัวนี้เป็นเสื้อที่เป็นทรงเดียวกันเลยก็คือมีกระเป๋าข้างหน้าเนาะแต่ว่าอันเนี้ยน้องเขาจะเป็นสายเดี่ยวแทนเนาะและคือที่สั่งตัวนี้มาเพราะว่าชอบ detail ในผ้าเขาเนี่ยคือในผ้าเขาเป็นผ้าล่องนะแล้วก็มีแบบจับจีบอย่างเงี้ยเห็นไหมคือมันน่ารักมากมากมากๆแล้วก็มีกระเป๋าข้างหน้าแต่เริ่มรู้สึกกลัวตรงที่สายเนี่ยจะยาวไปไหมแกะออกมาแล้วเริ่มรู้สึกว่าสายเขาจะยาวมากเลยดูดิ เรียบร้อยนะคะก็ไม่ได้แย่เหมือนที่คิดนะแต่เรื่องสายยาวก็คือยังแอบยาวอยู่นิดนึงคือมันไม่ได้ตึงมากเดี๋ยวอาจจะต้องมีการเก็บสายนะคะแต่โดยรวมแล้วก็คือทรงน่ารักมากๆเลยนะคะเป็นแบบสายฝอจริงๆแล้วสีเหลืองมันก็ทำให้เราดูขับผิวนิดนึงเนาะชอบอะตัวนี้ก็คือให้10 10เลยเหมือนกันนะ ลืมบอกราคาตัวนี้ก็คือราคา109 บาทเหมือนกันนะคะลดแล้วก็เหลือ91 บาทถูกและดีมีอยู่จริงนะคะทุกคนมาไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าทีนี้ก็จะเริ่มมาแตะสีเขียวกันแล้วนะคะมีเหลืองแล้วก็ต้องมีเขียวคือน้องตัวเนี้ยทรงเดียวกันเลยไม่รู้เป็นอะไรทำไมต้องซื้อทรงเดียวกันแต่คนละสีแต่ว่ามีความต่างตรงที่เนี่ยแขนเสื้อเขาผูกได้เห็นไหมแล้วก็ด้านหลังอ่ะมีความสมอกนิดนึงยืดได้หน่อยๆแต่เท่าที่ดูด้วยตาแล้วนั้นตันหยงคิดว่าน่าจะหลวมแน่ๆเลยเป็นผ้าลายดอกไม้สีเขียวๆอ่อนเนาะข้างหน้ากระเป๋าเขาดูแบบมันไม่ค่อยย่นเท่าไหร่อะมันย่นน้อยกว่าตัวอื่นๆนะแต่ก็น่ารักอยู่นะคะตัวนี้คือราคาลดแล้วในเว็บก็คือ179 บาทนะคะตันหยงใช้โค้ดไปนะมันก็จะเหลือ149นะ เรียบร้อยตัวนี้ตันหยงรู้สึกว่ามันมีความใหญ่ๆนิดนึงอ่ะอาจจะต้องไปเอาข้างเข้านิดนึงผ้าค่อนข้างบางก็คือมันสบายแหละแต่ว่าไม่ได้บางจนจะเห็นชุดชั้นในอ่ะเพราะว่ามันซ้อนมา2ชั้นอยู่ประมาณนึงนะ ต่อไปนะคะ อันนี้จะมาเป็นเซตเนาะเซตเสื้อตัวน้อย ตัวจิ๋วมากกับกระโปรงนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วความตั้งใจของตันหยงอะจะเอามาใส่แยกอยู่แล้วนะเพราะรู้สึกว่าถ้ามันใส่คู่กันแล้วมันจะแปลกๆหรือเปล่าบางทีมันก็จะเยอะไปเอาเสื้อตัวเนี้ยมาใส่กับกางเกงยีนเอากระโปรงตัวเนี้ยมาใส่กับพวกแบบเสื้อยืดสีดำหรือเสื้อยืดสีเข้มๆแบบเท่ๆชิคๆ cool ๆมันก็จะได้เขาขายมาเป็นเซตเนาะตัวนี้ราคาในแอปนะคะ ก็คือลดเหลือ 196 บาท คุ้มอยู่นะได้ทั้งเสื้อกับกระโปรงแบบนี้นะคะ แล้วพอตันหยงใช้โค้ดลดอ่ะมันก็จะเหลือประมาณ163 บาทนั่นเองก็คือคุ้มค่าอยู่กำลังชั่งใจอยู่เหมือนกันว่าแบบจะได้ใส่ไหมนะ แต่ลายเขาน่ารักอ่ะเดี๋ยวมาดูลายใกล้ๆแล้วกันเนาะเนี่ยมันจะเป็นลายคิวปิดน้อยสีฟ้าน่ารักมากเลยอะแล้วก็เป็นผ้าลื่นๆนะก็คือค่อนข้างหนาอยู่ไม่ได้บางอะไร เรียบร้อยแล้วใส่ได้พอดีเลยใส่ได้พอดีแบบพอดีเป๊ะเลยอะเอ้ยน่ารักอะแต่ว่าตัวสั้นไปนิดนึงโดยรวมแล้วก็คือน้องน่ารักดีนะใส่กับกางเกงยีนขายาวเท่ๆนะคะ ไปค่ะไปที่ตัวต่อไป อันนี้ทุกคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเศษผ้าก็ได้นะ <laughs> คือมันมีความแบบย้วยๆชอบตรงนี้แหละ คือเลือกซื้อตัวนี้คือกะจะเอามาใส่กับพวกกางเกงยีนเอวสูงนะ ให้มันดูแบบเป็นลุคเซอร์เซอร์ง่ายๆ เหมือนไม่ตั้งใจจะใส่เสื้อ ดูชิลอะดูชิลมากๆ ตัวนี้ได้มาคือถูกมากตอนนั้นน่าตันหยงซื้อแล้วเหมือนมันมี flash sale พอดีเหลือ 60 กว่าบาทมั้งไม่แน่ใจ น่าจะ 60 กว่าบาท แล้วพอใช้โค้ดลดไปอีกเหลือ 58 บาท เป็นเศษผ้าในราคา 58 บาทก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นเศษผ้าแล้วราคาแพงกว่านี้ก็อาจจะแบบคิดนิดนึง ผ้าเขาดีมากเลยนะทุกคนไม่ใช่ผ้าธรรมดาไก่กาดูดิ คือมันแบบมีความเป็นผ้าล่อง ผ้ามันมี detail อะ เรียบร้อยแล้วเฮ้ยมันดี คือมัน look เซอร์เซอร์ cool cool มากเลยอะเอ้ยมันดีเฉยอะมันเป็นเศษผ้าที่แบบให้ feel ดีมาก แล้วใส่สบายมากนะ คือมันนิ่มมากทุกคน ลุคไม่ได้ตั้งใจ ลุคแบบตื่นมาก็สวยเลยอะไรแบบนี้นะ แต่มีความแซ่บคือแบบสั้นมาก ลมพัดก็ต้องระวังนิดนึงนะ ตัวนี้คุ้มค่านะควรไปตามทุกคน แล้วมันมีหลายสี ก็ไปลองดู บางสีอาจจะราคาไม่เท่ากัน คือเว็บ SHEIN เนี่ยมันก็จะลดราคาตามแบบที่ขายดีนะเนาะ ถ้าแบบไหนสีไหนที่มันขายดี มันอาจจะลดน้อยกว่าแบบที่สีที่ขายไม่ดี เราก็ลองดูกันบางทีตันหยงก็เอาถูกสุดไว้ก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าสีไหนไม่ค่อยซี เพราะว่าจริงๆก็เป็นคนชอบใส่สีสันอยู่แล้ว ก็คือจะเป็นสีไหนก็ได้ถ้ามันไม่ทำให้เราแบบ drop อะไรอย่างเงี้ย สีอีกก็น่ารัก เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะต้องโดนอีกสีหนึ่งนะ เพราะมันน่ารักจริงๆอะ
Zu.
ไปค่ะต่อไปทีนี้จะเหลือแต่เป็น dress แล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็คือจะเป็น dress 3ตัวสุดท้าย คือจะบอกว่า dress น่ารักมากทุกตัว มาที่ตัวแรกก่อนเลย ตัวนี้จะเป็น dress ลายดอกสีชมพูอ่อนๆ น่ารักมาก ก็ยังหนีไม่พ้นความกระเปาะที่อกอยู่เหมือนเดิมนะคะ คือชอบ แต่หยงรู้สึกว่าผ้าเขาจะค่อนข้างบางนิดหนึ่งผ้ามีแค่ชั้นเดียวนี้เป็นลายแบบนี้ แต่ถามว่ามันทำให้เห็นอะไรไหมก็คือไม่เห็นนะ ก็คือทำให้ใส่สบายอยู่ ที่แขนก็จะเป็นแบบผูกโบแบบนี้ น่ารักมาก แล้วจะบอกว่า dress ตัวนี้ราคาดีมาก คือราคาเซลล์ในแอปนะคะทุกคนก็คือ 170 บาทแล้วนะ ใส่โค้ดลดไปอีกก็จะเหลือ 141 บาท คือถูกมาก เป็น dress ที่แบบราคาถูกที่สุดแล้วที่เคยซื้อมาแล้วมั้ง ถ้าหลักร้อยก็อาจจะเป็นได้แค่แบบเสื้อเป็นชิ้นหรือไม่ก็กางเกงไปเนาะ แต่อันนี้คือเราได้ dress เลย เรียบร้อยแล้วน่ารักมาก คือแบบตรงนี้มีความยางยืดมันก็จะเข้ารูป แล้วก็ข้างหลังก็มีความยางยืดนิดนึง ยังยืดไม่พอนะทุกคน มีซิปหลอกด้วยนะ แล้วคือถึงมันไม่ได้เข้ารูปแต่มันไม่ได้ทำให้เราดูอ้วน มันแบบเป็นทรงปล่อยๆแบบเนี้ย ต่อไปเป็นตัวที่2เนาะ ตัวนี้จะเป็นน้อง dress สีม่วงนะคะ ซึ่งมีความน่ารักมากๆเช่นกันเนี่ย คือได้ลายดอกมาหมดทุกตัว แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับลายดอกนะ มันรู้สึกว่ามีความเป็นคุณหนูอะจะไปทะเลก็ได้ จะไปภูเขา จะไปเที่ยวที่ไหนก็ใส่ดอกได้อะตัวนี้ก็คือถูกอีกเช่นกันนะคะ dress หลักร้อย ราคาที่ลดแล้วในแอปพลิเคชันก็คือ 270 แต่ตันหยงซื้อมาตอนที่มันมี flash sale ก็น่าจะเหลือประมาณ100ปลายๆแล้วใช้โค้ดลดอีกก็จะเหลือ 157 บาท คุ้มมากเป็น dress ใส่เดี่ยวแบบนี้เนาะ มีผูกหลังคือชอบมาก มีความหางปลาตรงปลายกระโปรงอะน่ารักมากเลย รู้สึกว่าใช้คำว่าน่ารักเปลืองมากๆเลยคลิปนี้ แต่ว่าผ้าก็คือไม่ได้หนามากตามสไตล์ dress ราคาระดับนี้ก็คือไม่ได้มีซับในอะไรนะคะ มีชั้นเดียว แต่ว่ามันไม่ได้บางถึงขั้นว่าแบบจะเห็นอะไรข้างในก็คือไม่เห็นอะไรเลยนะ เรียบร้อยแล้ว น่ารักไหมน่ารักมากทุกคนแล้วคือเนี่ย ความที่ตันหยงชอบซื้ออะไรที่มันเป็นผูกๆ เพราะว่ามันจะ adapt ตามไซส์เราเห็นไหม เราอ้วนเราผอมเท่าไหร่ก็ผูกไปตามนั้นเลยเนาะแบบมันน่ารักมากแล้วคือสายข้างหลังก็คือปรับได้นะคะ ข้างหลังที่เป็นกระโปรงก็คือมีซิปเอาไว้ให้รูดนะ เป็นซิปซ่อนเช่นกัน แบบ detail เยอะอยู่นะ เห็นราคาแค่เนี้ย
Till I go numb. Dancing till my legs go numb.
โอเคค่ะ ต่อไปก็คือไปที่ตัวสุดท้ายของเราแล้วนะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใส่ออกมาเป็นยังไงนะ ตันหยงแอบกลัวว่ามันจะหลวมนิดนึงนะ คือตัวเนี้ยเขาจะเป็น dress ลายดอกอีกเช่นเคยนะคะ แต่เนี้ยจะเป็นดอกเข้มหน่อยๆ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่แพงที่สุดในคลิปนี้เนาะ แล้วก็ราคาอาจจะเกิน 200 มานิดนึง แต่ว่าตันหยงอะอดกลั้นที่จะไปหยิบมาไม่ได้จริงๆ เพราะว่าคือในแบบมันสวยมากเห็นปะคือดู detail แบบผูกข้างหลังนู่นนี่ มันน่ารักแล้วมันดูใส่ได้บ่อยสำหรับตันหยงนะ ราคาในแอปนะคะ ที่ลดราคาแล้วก็คือลดเหลือ 270 บาทนะคะ โค้ดลดด้วยอีกเนี่ยมันก็จะเหลือ 218 บาท ก็คือเกินมา 18 บาทนั่นเอง เป็นผ้าลายดอกแบบนี้นะคะนี่ก็มีความบางแต่ว่าไม่ได้บางมากนะ เนี่ยก็ไม่เห็นอะไรข้างในเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้มีซับ จะมีซับแค่ตรงหน้าอกเนี่ยตรงกระเป๋าตรงนี้สองข้าง ส่วนข้างหลังอะก็จะเป็นผูก เชือกดูดีมาก เชือกดูแพงมากทุกคนดูดิ เป็นเชือกแบบอย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้ว น่ารักมาก น่ารักจริงๆอะตอนที่ดูเมื่อกี้รู้สึกว่ามันจะกว้างมากแล้วกลัวจะหลวมนะ แต่กลับพอดี เพราะว่าด้วยความที่มันมีเชือกอยู่ข้างหลังอะมันก็คือช่วยดึงให้มันแบบกระชับได้นะคะ ก็คือโอเคเลยโอ้ยสวยอะจริงๆมีความกระเป๋ารับหน้าอกเราตรงนี้เนาะ แล้วข้างหลังเขาก็จะมีเชือกผูกตรงกระโปรงก็มีซิปซ่อนให้รูดอีก แล้วก็ยังมีตะขอเกี่ยวกันซิปตรงกระโปรงหลุดอีก ก็คือ detail ใน detail อีกทีนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ยังมีของอีกชิ้นหนึ่งอะที่ตันหยงสั่งมาแล้วก็ลืมน้องเขาไปเลยก็คือ น้องเข็มขัดตัวนี้นั่นเองเห็นช่วงนี้รู้สึกว่าคนแบบเริ่มฮิตเข็มขัดที่มันเป็นโซ่ๆเนาะคล้ายๆกับของ Chanel Vintage อะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้ก็คือจะเป็นของน้อง SHEIN นั่นเอง ราคาที่ลดอยู่ในแอปก็คือ 150 บาทนะคะ แต่พอใช้โค้ดก็เหลือ 125 บาท เป็นเข็มขัดที่แบบมีน้ำหนักมากเลยนะ คือไม่ใช่แบบเหล็กกะโหลกกะลานะทุกคนดูดิ คือแบบเขามีน้ำหนักอะ แล้วสวยอะหัวเข็มขัดจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ตรงปลายก็จะมีความแบบแหลมๆ น่ารักมาก เดี๋ยวตันหยงจะลองใส่กับยีนแล้วก็เสื้อสักตัวที่รีวิวไปเมื่อกี้ให้ดูแล้วกันค่ะตันหยงเลือกชุดนี้เลยเพราะคิดว่ามันชิลดี แล้วความชิลเนี้ยก็จะต้องรวมกับความอลังการมันก็จะเป็นพอดีนะคะ อันนี้คือ trick นะ ถ้าเวลาเราอยากใส่พวกเครื่องประดับหรืออะไรเยอะๆอะชุดเราก็ต้องเบเบนิดนึง คือชุดได้ใหญ่เยอะเกิน เพราะถ้าชุดเยอะแล้วมาเจอเครื่องประดับอะไรตกแต่งเยอะอีกอะมันก็จะยิ่งเยอะเยอะเยอะในเยอะไปอีกนะ ให้ชุดดูมีอะไรขึ้นมานะคะ ก็ดูโอเคขึ้นเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คลิปเปิด haul SHEIN ของตันหยงนะเป็นคลิปเปิด haul ครั้งแรกเลยนะคะ ไม่เคยมาแบบแต่งตัวอะไรให้ดูมาก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นการสั่ง SHEIN ครั้งแรกเหมือนกัน งั้นรีวิวรวมๆเลยก็แล้วกันเนาะก็คือการสั่ง SHEIN ครั้งนี้ก็คือไม่รู้สึกผิดหวังเลยนะ รู้สึกว่ามันคุ้มค่าดี ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่แบบชอบการแต่งตัวสไตล์ฝรั่งสไตล์ฝอแบบนี้นะก็แนะนำให้ดู SHEIN นะเพราะว่าราคามันแบบถูกซื้อมาลองได้อยู่นะคะ แล้วไม่ใช่ลองอย่างเดียวก็คือซื้อมาใส่ได้จริงๆนะคือมันแบบมันก็สวยจริง ๆ สินค้าที่ถูกและดีมันก็มีอยู่จริงนะนี่คือไม่ได้ tie-in ไม่ได้เงินมาจาก SHEIN ด้วยนะ อันนี้คือซื้อเองจ่ายตังค์เองก็มารีวิวเองจริง ๆ ก็รู้สึกว่าโอเคชอบนะคะ แล้วก็น่าจะมีการสั่งครั้งต่อไปนะก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่ดูมาจนถึงตอนจบตอนนี้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของตันหยงเนี่ยนะคะตันหยงจะทำเป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์บางทีก็มีแต่งหน้าบ้างบางทีก็มีไปเที่ยวมากคือแล้วแต่อารมณ์ตันหยงเลยบางทีก็ทำบ้างบางทีก็ไม่ทำบ้างมามาไปไปถ้าแบบเสียงตอบรับดีก็จะมาทำมากขึ้นนะคะสำหรับใครถ้าอยากได้ไอเดียการแต่งตัวแนวไหนก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างมาได้นะเผื่อตันหยงแบบพอรู้แล้วจะพอมาแนะนำได้บ้างนะคะ อย่างเช่นแบบการแต่งตัวสาวตัวเล็กตันหยงมาสูง 155 เองนะคะ ก็คือเตี้ยนั่นแหละ แล้วก็เป็นคนที่สัดส่วนค่อนข้างเล็กก็คือตัวเล็กนั่นเองทำให้แบบหาเสื้อผ้าใส่ยากมาก แล้วก็ถ้าใครมีร้านดีๆ หรือร้านจริงๆ ที่แบบคนตัวเล็กใส่สวยก็ลองมาแนะนำข้างล่างได้นะตันหยงจะได้เข้าไปส่องเข้าไปตามได้เหมือนกันนะคะ โอเคงั้นก็คือยังไงคลิปนี้ก็คือขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็ลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
술은 안 마셔도 smoky 와인처럼 끌려니 품이 시간이 너무 빨라.